ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของให้เราหาคำในเนื้อเรื่องค่ะ No more than two words from the passage ก็คือมาจากตัว passage เนื้อเรื่องอันนี้นะคะ ห้ามเกิน สองคำ หนึ่งคำ หรือ สองคำก็ได้ คราวนี้ดูที่ข้อ แปด กันนะคะ ครูก็จะไปด้วยกัน แล้วครูก็จะแปลให้ฟังด้วย Before แปลว่าก่อน Perkins apostrophe s discovery ก่อนการค้นพบของ Perkins What group มันมีกลุ่มหนึ่ง in society ในสังคมเนี่ย ที่เขา was the color purple associated ที่สีม่วงเนี่ยมีความ associated คือมีความสัมพันธ์ความเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้ เราจะหาตรงไหนอะเรากลับมาที่เนื้อเรื่องของเรานะคะ สมมุติว่าเราดูตั้งแต่หน้าหนึ่งเลย ไปเออ มันยังไม่อยู่ที่หน้าหนึ่งอะไปต่อที่แผ่นที่สองหน้าที่สองของเรา เดี๋ยวครูจะสอนแบบ critical thinking คิดวิเคราะห์ให้ดูด้วย ดูตรงนี้ทุกคนโอ้ดูตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ครูจะสอนแบบวิธีการทำนะ เดี๋ยวอ่านคร่าวๆให้ฟัง Historically textile textile dye textile ก็คือพวกเส้นใย เส้นเสื้อผ้า dye สีย้อมเนี่ย เมื่อก่อนนานมากแล้วนะคะ มันจะเราจะได้สีย้อมเนี่ยมาจากพืชและสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างในที่นี้เขาย้อมมาจากอะไรนะทุกคน extract แปลว่าสกัด สกัดมาจาก snail หอยทาก กว่าจะได้แล้วมันก็คือแบบมันก็ถึงราคาแพงไงคะ เพราะฉะนั้นดูตรงนี้ in society at the time ในสังคมนะช่วงนั้นจะมีคนที่กลับไปที่คำถามเราคนกลับไปที่คำถามของเราอย่างรวดเร็ว What group in society What group in society ลิงก์กับคำว่า in society ตรงนี้ มีคนที่เกี่ยวข้องกับ the purple color สีม่วง purple color อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้คำว่า purple color คือคำนี้ กลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับ purple color จะเป็นคนที่ rich เท่านั้น เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อ แปด คือ rich ค่ะ คือกลุ่มคนรวย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อ แปด คือ R I C H rich ค่ะ เห็นยังวิธีการใช้ critical thinking คนคะเราไปต่อค่ะ number nine What potential did Perkin immediately understand that his new dye had? Potential คำนี้แปลว่าศักยภาพ ศักยภาพอะไรที่ Perkin เนี่ยแบบเข้าใจโดยทันทีว่า new dye สีที่สี สีใหม่เนี่ยที่เขาคิดค้นขึ้นมาได้เนี่ยมันมี อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านกลับไปที่นี่ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ ดูที่นี่นะทุกคน Perkin เนี่ยเขาก็ realizing the important breakthrough คนดูที่ paragraph ต่อมานะคะ ขีดเส้นค่ะ instant recognition instant แปลว่าโดยทันทีเห็นไหมลิงก์กับคำนี้ ลิงก์กับคำว่า immediately instant เหมือน immediately immediately understand เนี่ย มันเหมือนกับคำว่า instant recognition instant recognition คือเหมือนตระหนักได้โดยทันที มันก็เหมือน immediately understand แบบเข้าใจโดยทันที เพราะฉะนั้นเราจะลิงก์สองคำนี้เข้าด้วยกันค่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้ดู instant recognition คำนี้ใช่ไหม อยู่นี้นะ เราจะลิงก์กับ immediately understand ตามทันไหมคะทุกคนเขียนตามเนี่ยนะคะ เราจะได้เข้าใจตั้งแต่เบอร์แบบนี้ครูก็ใช้ graphic board ในการเขียนเราเขียนไปด้วยกันอ่ะอะไรที่อะไรนะ potential ด้านไหนนะ ที่สีของเขา new dye new dye เห็นไหมอยู่ตรงนี้ มีอะไรเอ่ยคำตอบก็ต้องคือ potential นี้ก็ต้องคือ commercial possibility เวลาตอบแบบ IELTS นะคะ ต้องเขียนให้ถูกทุกตัวอักษร แต่ว่าในข้อนี้อ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนตรงนี้ให้ทุกคนดูโอเคคำตอบของข้อเก้าอ่ะเขียนไว้ก่อนคำตอบของข้อแปดเมื่อกี้คือ rich ใช่ไหมคำตอบของข้อเก้าคือ commercial C I A L นะทุกคน commercial จะตอบแค่ commercial ก็ได้เขาให้ถูกเหมือนกัน แต่หรือว่าอยากจะตอบเต็มว่า commercial possibility P O S S I P O S I B I L I T I E S possibility คือ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นทางด้าน commercial ทางด้านการค้าค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ commercial ถูก หรือจะ commercial possibilities ก็ถูกเหมือนกัน แต่ you จะต้อง spell ให้ถูกทุกตัวอักษรนั่นเองค่ะ คราวนี้ไปต่อค่ะ ไปต่อข้อ สิบ ด้วยกันนะคะ What was the name finally used? ดูคำนี้ดีๆค่ะ Finally used คือในที่สุดก็ใช้ไม่ใช่ name ในตอนแรกนะ เป็น name ในตอนสุดท้ายที่ใช้ ซึ่ง refer to the first color ซึ่งเหมือนกับว่าอ้างถึงสีในตอนแรกเลยที่ Perkin ได้ประดิษฐ์ขึ้น กราฟต่อไปของเราค่ะ Perkin originally named ตอนแรกอย่างดั้งเดิมเนี่ย name สีของเขาว่า Tyrian Purple ก็เป็นสีม่วงอ่อนเห็นไหมคะ Mellow Flower โอเค อ่ะกลับมาที่งานของพวกเราได้ค่ะทุก อันนี้คือคำตอบข้อ เก้า นะคะ commercial possibility ส่วนคำตอบข้อ สิบ ครูจะเขียนให้ดูตรงนี้ก็คือสี finally used นะ ถ้าเราตอบว่า Tyrian purple ไม่ถูกเพราะเป็นสี originally ตอนแรกให้ชื่อว่า Tyrian purple แต่เห็นไหม later became later became เนี่ย ก็คือลิงก์กับคำว่า finally used I write down here for you เขียนไปด้วยกันนะคะ later became เพราะฉะนั้นเป็นสีชื่อว่าอะไรสีต้องชื่อว่า name ของสีนี้คือ mauve เราต้องเขียนให้ถูกต้องทุกคำ ชื่อในที่สุดแล้วชื่อของข้อ สิบ เนี่ย อันนี้คือคำตอบข้อ สิบ นะ คือ mauve ของข้อ เก้า commercial อยู่ตรงนี้คำตอบเห็นไหม mauve สะกดยังไงคะ สะกดว่า M A U V E เขียนค่ะ M A U V E และนี่ก็คือคำตอบของข้อ สิบ ค่ะ ครูทิชาก็ได้เช่นกันค่ะ Okay, everyone, I hope you have a lovely day. So I see you next video clip. แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ Bye.